Human made on me like P. Waves don't need no grease. Chains don't need no.
Minimal Style แบรนด์ที่ให้คุณค่าของการใช้หัวใจในการสร้าง สู่การคิดสร้างสรรค์ไม่รู้จบ เรื่องราวที่ผ่านไปในอดีต ถูกเล่าผ่านลวดลาย และดีไซน์ของแบรนด์แบรนด์นี้ คลิปนี้ iremixbeer จะขอพาเพื่อนๆ ไปเปิดประวัติความเป็นมาของแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการผสมผสาน ระหว่างอเมริกันวินเทจและฮิปฮอปโอ s คูลสู่การสร้างสรรค์ขึ้นโดยน้ำมือมนุษย์ Human Made แบรนด์โลโก้รูปหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายของ Japanese ถูกก่อตั้งขึ้นมาในปีคศ สองพันสิบ ได้รับอิทธิพลและแรงบันดาลใจมาจากอเมริกันวินเทจ style ยุค หกสิบ ที่มีกลิ่นอายความเป็นฮิปฮอปโอ s คูลถูกสอดแทรกไปด้วยวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวญี่ปุ่นลงไปในแบรนด์ ก่อตั้งขึ้นโดยโทโมอากิ นางาโอะหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อนิโกะส่วนประวัติคร่าวๆของเขาโทโมอากิ นางาโอะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ณ มาเอบาชิ เมืองเอกของจังหวัดกุนมะ ภาคกลางของญี่ปุ่น โดยความที่เขาสนใจศิลปะและการออกแบบถูกผสมผสานมาจากหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งการเห็นพ่อที่มีอาชีพเป็นช่างทำเกี่ยวกับงานป้ายโฆษณา แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องดังอย่าง Star Wars และหนังเรื่อง The Planet of the Apes รวมไปถึงความเป็นคนช่างคิดและประชดประชัน นี่จึงทำให้เขาตั้งใจจะเข้าสู่วงการ fashion จึงได้เลือกเรียนที่บุนกะ สถาบัน fashion ชั้นนำของญี่ปุ่น ซึ่งศิษย์เก่ารุ่นพี่ของเขา อย่างโยจิยามาโมโตะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ วาย สาม และเคนโซ ทาคาดะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์เคนโซ ก็ได้เรียนจบที่นี่ด้วยเช่นกัน โดยที่มาของชื่อนิโกะ หลังจากที่เขาเรียนจบ เขาได้ไปทำงานกับฮิโรชิ ฟูจิวาระ ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ก่อตั้งและดีไซเนอร์ของแบรนด์ Fragment Design ซึ่งความที่นิโกะหน้าคล้ายกันกับฟูจิวาระ จึงทำให้คนที่ทำงานเรียกเขาว่าฟูจิวาระนิโกะหรือคุณฟูจิวาระสอง ซึ่งคำห้อยท้ายนี้เขาก็ชื่นชอบเอาเป็นอย่างมาก ชื่อนิโกะจึงเป็น เอ เค เอ ของเขามาจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงตอนกลางคืน เขาก็ได้รับงานเป็นดีเจเปิดแผ่นแนวฮิปฮอปในผับควบคู่ไปกับการทำคอลัมนิสต์ให้กับป๊อปอายนิตยสาร fashion เก่าแก่ของญี่ปุ่น หลังจากที่นิโกะได้รู้จักกับฟูจิวาระเขาก็ได้เริ่มคร่ำหวอดอยู่ในวงการ streetwear ทั้งยังได้เคยใกล้ชิดกับผู้ก่อตั้งแบรนด์ streetwear สุดยิ่งใหญ่อย่างชอนสตุซี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นิโกะร่วมกันกับรุ่นพี่จากบุนกะ นั่นก็คือจุนทากาฮาชิ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Undercover ซึ่งได้ยืมเงินจากเพื่อนๆของเขาจำนวน สี่ ล้านเยน หรือราวๆ สองแสน บาทในสมัยนั้น มาเปิดร้านขายเสื้อผ้าแนว streetwear ที่มีชื่อว่า Nowhere ซึ่งร้านแห่งนี้คือจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของวงการ street ญี่ปุ่น และในย่านฮาราจูกุ หลังจากนั้นเขาก็ได้ก่อตั้งแบรนด์ A b a t i n g Ape หรือ Bape แบรนด์ streetwear ที่ได้รับอิทธิพลมาจากวงการฮิปฮอปในสมัยนั้น ในวงการดนตรี นิโกะก็โดดเด่นไม่แพ้กัน โดยได้รวมตัวกับกลุ่มแรปเปอร์ญี่ปุ่น ก่อตั้งวงที่มีชื่อว่า Teriyaki Boyz ขึ้น ที่มีหนึ่งในเพลงฮิตอย่าง Tokyo Drift เพลงนำจากภาพยนตร์เรื่อง The Fast and the Furious เมื่อปี สองพันห้า และยังเป็นเพลงฮิตติดหูมาจนถึงทุกวันนี้ ปี สองพันหก นิโกะเริ่มเป็นที่ยอมรับในวงกว้างทั่วประเทศญี่ปุ่น และในวงการเพลงแรประดับนานาชาติ และช่วงเวลานั้นเองที่มิตรภาพของนิโกะและเพื่อนรักอย่างฟาเรลวิลเลียมก็ได้เริ่มต้นขึ้น และงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา การที่แบรนด์ของเขาเริ่มมีชื่อเสียง ชื่อเสียงนั้นกลับย้อนกลับมาทำร้ายแบรนด์ เบบเริ่มขาดทุนเพราะมีของปลอมเกลื่อนตลาด ทั้งการใช้เงินที่เกินตัวของนิโกะเริ่มขาดทุนสะสม เขาจึงตัดสินใจขายแบรนด์นี้ให้กับ ไอ ที Group บริษัทจากฮ่องกง ถึงแม้จะไม่มีแบรนด์เบบนิโกะก็ไม่ได้ล้มเลิกความชื่นชอบที่มีให้แก่สตรีท fashion ทั้งได้มีโอกาสไปทำงานเป็นเบื้องหลังออกแบบสินค้าให้กับแบรนด์มากมาย และยังเคยเป็นดีไซเนอร์ใหญ่ให้กับ ยู ที แบรนด์ลูกของ Uniqlo อยู่หลายปี ระหว่างนี้ในปี สองพันสิบ เขาได้ก่อตั้งแบรนด์ Human Made ขึ้น ที่มาของชื่อแบรนด์และโลโก้รูปหัวใจ นิโกะมองว่าไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้เหมือนอย่างมนุษย์อีกแล้ว และแนวคิดนี้เองจึงเป็นที่มาของชื่อแบรนด์ Human Made หรือแปลเป็นไทยว่าสร้างขึ้นโดยมนุษย์ ส่วนรูปหัวใจที่เป็นโลโก้ของแบรนด์ก็เป็นเหมือนดั่งสัญลักษณ์ของการที่มนุษย์ใช้ใจในการทำงานและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพราะหากไร้ซึ่งหัวใจทุกสิ่งทุกอย่างก็หมดความหมาย นอกจากนี้หัวใจยังเป็นไอคอนที่เห็นกันบ่อยครั้งเพื่อสื่อถึงความน่ารักน่าเอ็นดูในวัฒนธรรมญี่ปุ่นอีกด้วย ส่วนชื่อแบรนด์ได้นำฟอนต์จากเครื่องพิมพ์ดีดสมัยก่อนนำเอามาปรับแก้ให้มีความโค้งมนและคมชัดยิ่งขึ้น และส่วนประกอบสุดท้ายของโลโก้คือการใส่เอกลักษณ์ความมินิมอลลงไปในโลโก้ นั่นก็คือขีดสามขีดด้านข้างบนมุมขวาของโลโก้ นั่นก็คือเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจ เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความรู้สึก ความประหลาดใจ ความแปลกใจ เน้นความคิดเห็น หรือเน้นวลี ที่สั้นกระชับ จะพบเห็นบ่อยในหนังสือการ์ตูน ไปจนถึงรายการวาไรตี้ของญี่ปุ่น และนี่คือองค์ประกอบสำคัญในการออกแบบโลโก้ของแบรนด์ โดยโลโก้บอกเราเป็นนัยๆว่า และจะต้องตกใจกับแบรนด์แบรนด์นี้ แบรนด์ Human Made ภายใต้คอนเซปต์ American Vintage Style หรือช่วงก่อนยุค หกสิบ รวมถึงการแทรกซึมไปด้วยประสบการณ์ต่างๆ ของนิโกะที่เขาเผชิญมาในอดีต เพื่อต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เขาได้พบเจอมา รวมไปถึงลวดลายกราฟิกที่สุดแสนจะขี้เล่น ไม่ว่าจะเป็นลายคน สตอมคาวบอย ลายเสือ ลายหมี ลายเป็ด และลายกราฟิกอื่นๆอีกมากมาย ออกมาเป็นไอเทมต่างๆ ให้เราได้เลือกช็อป โดยส่วนตัวแล้วนิโกะมีมุมมองที่ว่าอนาคตอยู่ในอดีตที่ผ่านมา สินค้าของ Human Made จึงมักจะหยอดลูกเล่น และกลิ่นอายความวินเทจลงไปใน detail ต่างๆ เสมอ ไม่ว่าจะเป็น style ของเสื้อผ้าที่ผ่านการฟอกมาแล้ว ทั้งเสื้อแจ็คเก็ตเบสบอลแบบโอ s คูลทรงกางเกงยีนแนววินเทจไปจนถึง styling ของ lookbook ในแต่ละเล่ม จนทำให้แบรนด์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนได้อย่างไม่ยากนัก ไม่จำกัดแค่แฟนเพลงฮิปฮอปหรือ streetwear เท่านั้น พูดได้ว่าได้นำรสนิยม และความชื่นชอบในดนตรีแรปและเสื้อผ้าแนว street ย้อนยุค มาผสมผสานเข้ากับวิธีการคิดแบบสมัยใหม่ทำให้เสื้อผ้าของ Human Made มีความน่ารัก น่าใช้งาน น่าใส่ ในแบบที่ไม่เชยเลย แม้แต่น้อย จนสามารถขยายแบรนด์ของเขาให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และเพิ่มฐานลูกค้าเข้าไปอีกกับการได้ไปร่วม collab กับแบรนด์ดังมากมาย ทั้งของกิน ของใช้ รวมไปถึงศิลปิน และแบรนด์ fashion ต่างๆ อาทิเช่น Adidas ร่วมงานกับเพื่อนรักของเขา ฟาเรียวิลเลียม ในโปรเจกต์ เอ็น เอ็ม ดี Who Love แบรนด์ยีนระดับตำนาน Levi's แบรนด์เสื้อผ้าสาย street ที่ก่อตั้งโดย เวอร์ดี้ อย่าง Girl Don't Cry นักวาดภาพประกอบเคโกะซาซึกิเมะที่รู้จักกันในชื่อเคโกะซาโอโตเมะ แบรนด์น้ำอัดลมโคคาโคล่า แบรนด์ไก่ทอดเคนตักกี้ฟรายชิคเก้น หน้ากากอนามัยป้องกันมลพิษแอรีนัม แบรนด์กาแฟคั่วเอง สุด luxu Blue Bottle Coffee รวมไปถึงศิลปินแรปเปอร์เอแซปล็อกกี้ ลิวอูซี่เวิร์ด และ street artist กราฟฟิตี้อย่างคอส ทุกการ collab ของแบรนด์ได้แฝงตัวเข้าไปอยู่ทุกอุตสาหกรรมของ pop culture ใหม่ในยุคปัจจุบันไปแล้ว Human Made ไม่ได้ออกสินค้าใหม่เป็นฤดูกาลตามวิถีปฏิบัติของแบรนด์ fashion ไม่มีการจัดงาน fashion โชว์ยิ่งใหญ่อลังการ แต่มีสินค้าใหม่ให้เลือกซื้อแทบทุกวัน ตั้งแต่เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย รองเท้า ไปจนถึงของใช้ในชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่น อย่างข้าวกล่องเบนโตะและแก้วสาเก Human Made ไม่ใช้นางแบบหรือนายแบบคนดัง ถ่ายเซต fashion ไม่ทุ่ม production พันล้าน แต่ใช้จิตวิญญาณ ความเป็นฮิปฮอปในการสร้างความยั่งยืนให้กับแบรนด์ ขณะที่เรียกได้ว่านิโกะและ Human Made ค่อยๆ แทรกซึมเข้าสู่วิถีชีวิตของผู้คนไปทั่วทั้งโลก แบบไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวก็นั่งเฝ้าหน้าจอ รอกดไอเทมใหม่ก่อนที่จะโซเอากลายเป็นตำนานไปอีกหนึ่งชิ้น นอกเหนือจากแบรนด์ที่เขาสร้าง จะเป็นกระแสติดลมบนไปแล้ว ตัวเขาเองก็เป็นดีไซเนอร์มือทอง ในยุคนี้สมัยนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ ร่วมงานกับแบรนด์หรู อย่างหลุยส์วิตตอง ภายใต้การดูแลฝ่ายเสื้อผ้าผู้ชายเวอร์จิล แอฟโลดีไซเนอร์ผู้ล่วงลับเจ้าพ่อ street fashion ชาวอเมริกัน ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Off-White มาแล้ว ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมาก จนต้องมีคอลเลกชันพิเศษครั้งที่ สอง ตามมาติดๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความท้าทายใหม่ก็ได้มาเยือนเขา เมื่อต้องรับบทเป็นตัวแปรสำคัญ ผู้ที่จะพลิกโฉมหน้าของแบรนด์หรูระดับตำนาน อย่างเคนโซ กับการได้รับโจทย์จาก แอล วี เอ็ม เอช ด้วยการแต่งตั้งนิโกะให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสินคนใหม่ของแบรนด์เคนโซเพื่อขยายฐานลูกค้าเข้าไปยังกลุ่มวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น และล่าสุดก็ได้ทาบทามให้ไปร่วมงานกับแบรนด์กีฬายักษ์ใหญ่อย่างไนกี้ถึงแม้จะมีคดีฟ้องร้องกับแบรนด์เก่าของเขาอย่างเบบก็ไม่ใช่ปัญหา แบรนด์ Human Made มีสาขาอย่างเป็นทางการทั้งหมด สิบสอง สาขา เจ็ด สาขาในญี่ปุ่น หนึ่ง สาขาในเกาหลีใต้ และอีก สี่ สาขาในจีน และมีวางจำหน่ายในร้านที่ร่วมรายการอีกมากมาย สามารถตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์ human made dot jp และยังเคยมี Pop-up Store ในไทยถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกจัดขึ้นที่ร้าน Carnival ในปี สองพันยี่สิบ และร้านซีวิไลในปี สองพันยี่สิบสาม และได้ร่วม collab สุดพิเศษกับร้านซีวิไลออกมาเป็นคอลเลกชันรูปช้าง มีวางจำหน่ายเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น สำหรับแบรนด์ Human Made ในปัจจุบัน นอกจากจะมีสีสันและลูกเล่นที่ชวนมอง ลวดลายกราฟิกสุดปราณีตแล้ว ยังมีดีไซน์ที่สามารถสื่อสารได้กับทุกวัฒนธรรม และความพอดีที่สมบูรณ์แบบคือกุญแจสำคัญ เพราะมีความเรียบง่าย สามารถใส่ได้ทุกวัน ความเป็นมินิมอลที่สอดแทรก ความน่ารักแบบญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว และเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของแบรนด์ street fashion กลิ่นอายแนวอเมริกันวินเทจจากดีไซเนอร์ชื่อดัง จากแดนปลาดิบนิโกะจิตวิญญาณความเป็นฮิปฮอปซึ่งกล้าที่จะแตกต่าง Human Made และหากคุณเป็นหนึ่งคนที่ชื่นชอบ brandname streetwear หรือ fashion ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรง โดยการกดปุ่มสมาชิก คลิปต่อไป อยากให้ผมนำเสนอแบรนด์ไหน หรือคอนเทนต์อะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ และพบกับผม iremixbeer ได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ